นี่ จะว่าไปแล้วข้าน่ะ ไม่รู้ว่าชีวิตเนี้ยข้าจะต้องทำอะไรต่ออีก ข้าอยากรู้จังเลยทำไมกันทำไมชีวิตนี้ข้าถึงต้องตกระกำลำบากขนาดนี้ บอกข้าหน่อยสิทำไมกันล่ะ ข้าอยู่พื้นที่ที่มันสบายกว่านี้ไม่ได้เหรอ ข้าอยากมีตังค์ใช้เนี่ย คงจะช่วยข้าได้หรือเปล่า นั่นสินะ ถ้าเกิดว่าข้าขอไป มันก็เท่านั้นสินะ แย่หน่อยนะ ถ้าข้าไม่ลุกขึ้นมาทำ มันก็ไม่วิ่งเข้ามาหาตัวข้าหรอก นั่นสินะ สงสัยข้าต้องลงมือทำแล้วล่ะ ต่อให้เรื่องมันยากแค่ไหนก็เถอะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าที่ไหน ข้าก็ต้องหาตังค์มาเลี้ยงตัวเองให้ได้เลยล่ะ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม ข้าก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วกันนะ นี่มัน ไอ้เข้เหรอ มันคงมาตายอยู่แถวนี้บ่อยมากเลยนะ ถ้าได้หนังของแก ก็คงจะได้ราคาดีไม่น้อยเลยล่ะ หนังของแกเนี่ยมันสามารถเอาไปซื้ออาวุธล่าสัตว์ได้สินะ ถ้างั้นข้าขอเลยแล้วกัน หนังคงจะดีไม่ใช่น้อยเลยล่ะ ให้ตายสิ ข้าจะหาอะไรมาแล่หนังดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แต่ขวานมันก็มีอยู่ในตัวข้าแล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้นแล้วข้าขอใช้ขวานแล่หนังแกแล้วกัน ขอหนังหน่อยนะ แค่หนังของแกนิดเดียวก็เพียงพอที่จะซื้ออาวุธได้แล้วล่ะ นี่ เจ้ากินอาหารบ้างหรือยัง ยังเลยเหรอ ขอโทษทีนะ เจ้าอาจจะหากินด้วยตัวเองได้ไหม พอดีข้าอาจจะไม่ว่างก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าคงต้องหากินเอาเองนะ เพราะว่าข้าต้องออกเดินทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วล่ะ จริงอยู่ ที่ข้าต้องออกเดินทางไปคนเดียว แต่เจ้าไม่ต้องห่วงนะ เพราะสักวันยังไงข้าก็ต้องกลับมา ถ้าถึงวันนั้นแล้วข้าอาจจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าตอนนี้ก็ได้ อดทนรอหน่อยนะ ให้ตายสิ คงต้องขึ้นภูเขาลูกนั้นไปแล้วล่ะ เพราะว่าร้านค้ามันอยู่หลังภูเขาลูกนั้นไม่ใช่เหรอ เพราะข้าได้ยินมาแบบนั้นนะ แล้วข้าจะอ้อมทางไหนดีล่ะ เดี๋ยวข้าเดินไปเรื่อยๆดีกว่านะ เส้นทาง อาจจะต้องยากตั้งแต่ก้าวแรกสินะ คงต้องค่อยๆขึ้นแล้วล่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ นี่แก ออกไปไกลๆนะ พูดแล้วไม่ฟังใช่ไหม ตายซะ ตาย เดี๋ยวก่อน แล้วข้าจะขึ้นไปยังไงดี ข้าคงต้องแซะทางใช่ไหม ข้าคงต้องค่อยๆแซะทางแล้วล่ะ ทางขึ้นมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนี่นะ ต้องขึ้นมาทางนี้สินะ แล้วก็กระโดดลงมาเลย การข้ามภูเขาก็ไม่ยากนี่นะ ถ้าเกิดว่าข้าใส่อุปกรณ์เครื่องแบบดีๆ ก็ขึ้นมาไม่ยากหรอก ต่อจากนี้ ข้าต้องลงยังไงต่อล่ะ ข้าต้องไปยังไงต่อ ร้านค้าคงจะอยู่ด้านล่างนี้สินะ อาจจะอยู่ไม่ไกลก็ได้ ร้านค้าไปทางไหนกันแน่น่ะ อย่าบอกนะว่าต้องขึ้นด้านบนน่ะ คงจะลำบากอีกแล้วสินะ นี่มันแหล่งเหล็กนี่นะ สัตว์พวกนี้เดินเสียงดังชะมัดเลย เห็นที ข้าต้องไปให้พ้นจากตรงนี้ก่อนแล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย ตัวพวกนี้ ร้านค้ามีสัตว์แปลกๆเยอะเลยนี่นะ แล้วเจ้าตัวพวกนี้มาเดินเพ่นพ่านอะไรตรงแถวนี้ล่ะ ฮะ นี่มันร้านค้านี่นะ ขออนุญาตค่ะ ไม่ทราบว่ามีอาวุธขายไหมคะ ถ้ามีก็มีอยู่ ข้าอาจจะขายให้เจ้าได้ อาจจะเป็นมือสองนะ มือสองก็ได้ค่ะ อย่างน้อยข้าก็ต้องมีอาวุธติดมือบ้างล่ะ งั้นก็ไปเลือกได้เลย นี่เหรอ ที่วางอาวุธ มือสองอยู่ตรงไหนล่ะคะ มือสองมันอยู่ด้านล่างแหละ มือสองใช่นี้หรือเปล่าคะ ใช่แล้วล่ะ มือสองก็อยู่ด้านล่างสุด ถ้าเจ้าซื้ออันหนึ่งข้าอาจจะมีแถมให้นะ งั้นเหรอ หางั้นก็ดีเลยสิคะ ข้าเนี่ย อาจจะมีอะไรไม่มากล่ะ เจ้าหยิบอาวุธใส่ในตัวก่อน ได้ค่ะ อาวุธมือสอง สองอันเนี้ยข้าแถมให้นะ ขอบคุณมากค่ะ ดีใจจังเลยที่ได้ของมา ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ เครื่องมือสื่อสาร ขอบใจมากนะ ข้าได้แค่เครื่องมือสื่อสารมา ข้าก็พอใจแล้วล่ะ แล้วเจ้าจะเอาอาวุธไปทำอะไรเหรอ ข้าก็อยากจะลองไปใช้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างบ้างล่ะ ไม่มากก็น้อย งั้นเหรอ เจ้าก็ต้องระวังตัวด้วยล่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีโอกาส ก็อาจจะได้เจอกันอีกนะ ค่ะ แน่นอนค่ะ ได้เวลาออกจากพื้นที่ร้านค้าแล้วสินะ นี่มัน และคูณงั้นเหรอ ดูยังไงก็ดูน่ารักดีนะ สุดยอดไปเลย ธรรมชาติเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากๆเลยนะ ทางขึ้นเนินงั้นเหรอ คงจะอยู่ไม่ไกลสินะ นี่มัน สงครามแห่ง ARK ถึงแม้ข้าจะไม่โหด ข้าจะเป็นผู้ล้มเทพเจ้าให้เอง
This song get me goosebumps the first time I had it. I know that you was my time. It made my head in this going night in my head.
สัตว์แปลกๆ นี่แก แกเป็นใครกัน หยุดนะ แก แล้วไอ้ปืนนี่มันใช้ยังไงเนี่ย นี่แก ตายซะ ตาย ตายซะ ฮะนี่แก ตาย ตายซะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมตายยากตายเย็นขนาดนี้ อะไรกันเนี่ย ฮะ อย่าบอกนะว่า นี่แก แกเป็นใครกันแน่ นี่มัน เผ่าสีเขียวเหรอ เผ่าเขียวสินะ นี่แก ยังไม่เลิกไล่ล่าอีกนะ เอาสิ เอาสิ ตายซะ ตาย ให้ตายสิ ธนูปักหัวข้าแล้ว นี่แก ตายยากตายเย็นจังเลยนะ เมื่อกี้ธนูผ่านหัวข้านี่นะ นี่พวกแกเป็นใครกัน สงสัยข้าต้องปล้นของพวกแกแล้วล่ะ กล้องเหรอ แล้วก็อาหาร ขอบใจนะสำหรับอาหาร แกเป็นใครกัน ทำไมแกต้องมายิงข้าด้วย ข้าไปทำอะไรให้แกงั้นเหรอ ถ้าเกิดว่า แกต้องการอะไรแล้วก็คงจะบอกกันก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ๆก็ลุยเข้ามาโดนหาที่ตายชัดๆเลยนะ เอาสิ ถ้าลุกขึ้นมา ข้าจะยิงให้หัวกระจุยแน่นอนล่ะ ถ้าไม่อยากหัวกระจุยแล้วก็โปรดอย่าลุกขึ้นมาเลยนะ ถ้าลุกขึ้นมา ข้าไม่รับประกันนะ เข้ามาเลย แก ตายซะ อย่ามาล้มทับข้านะ พวกแก อยู่เฉยไม่เป็นหรือไง จะบอกอะไรให้นะ ถ้าดูแค่นี้มันก็โหดแล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย อะไรกัน นี่แก ตายซะ ตาย พวกแกต้องการอะไรจากข้างั้นเหรอ หมาอีกเหรอ เข้ามาสิ แก เอาสิ แก นี่แก ตายซะ ขอลูกธนูไปขายหรือกันนะ อะไรกันอะ เข้ามาเลย นี่มันทีเล็กนี่นะ ตายซะ ข้าคงจะหลงทางแล้วล่ะ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะไปทางไหนต่อ เส้นทางยังอีกยาวไกลสินะ กลุ่มสัตว์ใหญ่นี่นะ ข้าจะต้องค่อยๆกระโดดลงไปข้างล่างแล้วล่ะ เพื่อความปลอดภัยของข้าเอง แก ตายซะ นี่แก แกบ้าหรือไงเนี่ย มีแต่ตัวอะไรที่จะจ้องทำร้ายข้าตลอดเลย นี่มัน นี่ช่วยด้วย ฮะ แกเป็นใคร อยู่ดีๆแกมาทำข้าทำไม แกต้องการอะไร ไหนบอกข้ามาหน่อยสิ ว่าแกต้องการอะไรกันแน่ บอกมาสิ บอกมา แกต้องการอะไร ถ้าไม่พูด แกก็อย่าลุกขึ้นมาเลยนะ ถ้าลุกขึ้นมา ข้ายิงให้กระจุยแน่นอน ถึงแม้จะเป็นปืนมือสอง มันก็เอาเรื่องได้นะ อะไรกันเนี่ย หมู่บ้าน นี่มัน ทีเล็กนี่นะ ตายซะ ทีเล็ก แก แกเข้ามาในหมู่บ้านทำไม เอ๊ะพิกมี่ จะหนีไปไหน มานี่ นี่แกจะหนีไปไหน นี่แก อย่าซิกแซกสิ แกไปไหน แกจะลงไปไหน มานี่ก่อน นี่แก ไม่ตายยากจังเลย บ้าเอ้ย บ้าจริง ทำไมแกตายยากจังเลยนะ ข้างหน้า แก แกอย่าคิดนะว่าแกจะเข้ามาใกล้ตัวข้าได้อะ ไม่มีทางหรอกฝันไปเถอะ แก ไอ้เจ้าตัวนั้นข้าคงต้องปล่อยมันไปสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ถ้าข้าเจออีกแล้วก็ คงจะต้องเล่นงาน นี่แก เดี๋ยว ถิ่นนี้มีแต่สัตว์ไล่ล่าข้าทั้งนั้นเลย อะไรกันเนี่ย สัตว์มันไล่ล่าข้าทั้งนั้นเลยเหรอ ระวังระวัง ตัวนี้ อาจจะไม่เป็นนิดเราก็ได้ นี่แกตายซะ ข้าไม่ได้ไปเหยียบตัวลูกเลยนะ ตายซะ ตาย ตัวนั้นมันคืออะไรกันแน่ ข้าคงต้องเดินทางไปแล้ว ข้างบนมีมังกรด้วยนี่นะ ได้ไงกันน่ะ อยู่ใกล้ๆปราสาทขนาดนี้เลยเหรอ อย่าเข้าใกล้มันดีกว่า เข้าใกล้แล้วเรื่องมันจะยุ่งเข้าไปใหญ่ ประตูยังเปิดอยู่นี่นะ ทางที่ดี ข้าขอลดปืนลงดีกว่า เท่านี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ลองเดินไปเลยดีกว่า นี่มันหมู่บ้านนี่นะ นี่ข้ามีเรื่องให้พวกเจ้าช่วยหน่อยอะ ว่ายังไง มีอะไรเหรอครับ มีอะไรเหรอคะ แล้วเจ้าเป็นใครล่ะ เจ้าเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ข้าเห็นว่าประตูมันยังเปิดอยู่น่ะ ข้าก็เลยอยากจะมาสอบถามอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ว่ามันมีอะไรให้ข้าพอช่วยได้บ้าง งั้นเหรอ งั้นก็เข้ามาสิ แปลกจังแฮะ ปกติ เขาไม่ได้ต้อนรับเราขนาดนี้นี่นะ ไหนๆเราก็มาแล้ว ขอเข้ามาดีกว่า ขอเสียมารยาทนะคะ เข้ามาได้เลยครับ เข้ามาได้เลยค่ะ ขอถามอะไรหน่อยค่ะ ที่นี่มีหัวหน้าหมู่บ้านไหมคะ หัวหน้าหมู่บ้านงั้นเหรอ เจ้าก็เดินตรงเข้าไปเลย เขาก็อยู่ใกล้ๆพวกเราเองล่ะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ว่าแต่นะ ที่นี่ก็มีแต่สัตว์แปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ตัวนี้ก็ด้วย มีแต่สัตว์แปลกๆทั้งนั้นเลย สัตว์ตัวที่หันหลังให้ข้าด้วยล่ะ เจ้ากำลังหาอะไรอยู่เหรอ นี่มันใครกันอ่ะ ใครพูดงั้นเหรอ ข้าเอง เจ้าเดินเข้ามาใกล้ๆข้าสิ งั้นเหรอ เจ้าก็เป็นผู้เร่ร่อนสินะ ใช่แล้วค่ะ มีอะไรให้ข้าช่วยได้ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่มีหรอก แล้วหัวหน้าหมู่บ้านล่ะคะ ข้าเองแหละ ข้าคือผู้ว่า และข้าก็เป็นผู้ดูแลสถานที่ตรงนี้ด้วย แต่เจ้ารู้อะไรไหม ถ้าเจ้าเป็นผู้เร่ร่อนขนาดนี้ เจ้ารู้จักแสนเลวหรือเปล่า แสนเลวเขาเป็นใครเหรอคะ แสนเลวเขาก็เป็นคนเร่ร่อนเหมือนกับเจ้านั่นแหละ เจ้าก็ขึ้นไปหาเขาซะสิ เขาอยู่ด้านบน ได้ค่ะ ข้าจะพยายามสนทนากับเขาให้รู้เรื่องด้วยกันนะคะ ขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลัวหรอก ที่นี่ปลอดภัยดี ถ้ามันไม่ปลอดภัยแล้วก็พวกข้าจะมาอยู่กันที่นี่ทำไมล่ะ นั่นสินะ ก็คงไม่แปลกหรอก พอจะบอกข้าได้ไหมว่าคนที่ชื่อแสนเลวเขาอยู่ที่ไหนกันเหรอ แสนเลวเหรอคะ แสนเลวเขาอยู่ข้างบนค่ะ ขึ้นไปได้เลยค่ะ นายท่านเขาต้องรอท่านอยู่ข้างบนอยู่แล้วค่ะ ชั้นบนขึ้นไม่ยากเองค่ะ แค่ไม่กี่ก้าวก็ไปถึงตัวเขาแล้วค่ะ ได้เลย ขอบใจนะ หมายถึงว่าขึ้นไปข้างบนตรงนี้สินะ ไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองเหรอ นี่น่ะเหรอแสนเลว เจ้าใช่คนที่ชื่อว่าแสนเลวหรือเปล่า ข้าไม่ใช่หรอก คนที่ชื่อว่าแสนเลวพี่ชายของข้าใช่ไหม เขาก็อยู่ตรงข้างหน้าข้านั่นแหละ เจ้าไปหาเขาได้เลย งั้นเหรอ ขอบใจนะ ข้างหน้าสินะ คนนั้นหรือเปล่า นี่ท่านมีชื่อว่าแสนเลวหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ ข้าเองแสนเลว เจ้ามีเรื่องที่จะคุยกับข้างั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ผู้ว่าบอกกับข้าว่าให้มาคุยกับท่านได้ เพราะว่าผู้ว่าเขาบอกแบบนั้น บอกว่าข้าน่ะคล้ายๆคนพเนจรเหมือนกับท่านนั่นแหละ งั้นเหรอ เจ้าพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรหรือยังล่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้งั้นเหรอ การเรียนรู้มันจะยากเปล่า มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก และมันก็ไม่ง่ายเสมอไป แล้วเจ้าต้องการอะไรงั้นเหรอ ข้าต้องการ อยากจะมีตังค์ใช้ อยากจะมีที่อยู่ที่ดีกว่านี้ เจ้าอยากจะมีตังค์ใช้สินะ หรือว่าเจ้าอยากจะมีอาชีพล่ะ ใช่แล้วล่ะ ข้าน่ะ อยากจะมีอาชีพ ข้าขอวานเลยเจ้าอย่างหนึ่งสิ เรื่องอะไรเหรอ ข้าขอให้เจ้าไปล่าสัตว์ได้หรือเปล่าล่ะ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้ พอล่ามันมาได้แล้ว ข้าขอเนื้อประมาณสักเกือบกระสอบหนึ่งได้หรือเปล่า กระสอบหนึ่งเลยเหรอ มันไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอ ถ้าเจ้าอยากจะให้ข้าเดินร่วมทางไปกับเจ้า เจ้าก็ต้องทำเรื่องนั้นให้ได้ก่อน เงินน่ะมันต้องเดินได้งานนะ ไม่ใช่ว่าเราจะรอตังค์ให้มันวิ่งเข้าหาตัวเราอย่างเดียว มันคงไปไปไม่ได้ ถ้าท่านพูดขนาดนั้นเราก็ได้ค่ะ เดี๋ยวข้าจะลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเจ้าทำได้แล้วก็นะ ข้าคงอาจจะต้องร่วมเดินทางกับเจ้าก็ได้นะ ได้ค่ะ เดี๋ยวข้าจะลองทำดูนะคะ งั้นก็เริ่มตอนนี้เลย ให้ตายสิ พอข้ามาถึงวันแรกเท่านั้นเองแหละ ได้งานเฉยเลยแถมเป็นงานที่เสี่ยงตายซะด้วยสิ แย่จังเลย สงสัยข้าคงต้องพกอาวุธตลอดทางแล้วล่ะ นี่มัน เผาสีส้มเมื่อกี้นี่นะ ถ้าข้าลองยิงนกสักตัวเล่นๆ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า นี่มัน มันบินมาแล้ว มันบินมาแล้วสินะ เสือ เสืออัลฟา นี่แก เข้ามาสิ เข้ามาเลย เสืออัลฟางั้นเหรอ มีของดีอยู่ด้วยนี่นะ ขอละนะ ของดีขนาดนี้ ถ้าข้าไม่เอา คงจะไม่รอดละถ้างั้นข้าขอหนังมันเลยดีกว่า ขอหนังเจ้าแล้วกันนะ หนังของแกเอามาให้ข้าเลย นี่มันเสือพันธุ์เล็กเหรอ มันวิ่งวนไปวนมาอยู่ได้ <laughs> สนุกดีนะ ถ้าโดนหัวทีแล้วก็ ผมจะแย่แล้วล่ะ อะไรกันอ่ะ อยากเข้ามานะ เกือบจะโดนฆ่าแล้วไงล่ะ ฮะ แกเป็นบ้าหรือไง ฮะ บ้าหรือไง เห็นข้าทันทีต้องวิ่งเข้าใส่เลยเหรอ บางทีมันก็มากไปนะ ข้ายังไม่รู้เลยว่าปืนเนี้ย มันมีไว้ทำอะไรกันแน่ หรือว่ามันมีไว้ขู่อย่างเดียว ผมเป็นไปไม่ได้หรอก นี่มัน เสียงระเบิดนี่นะ เสียงระเบิดนี่ ไอ้พวกนั้นมันทำอะไรกันเหรอ เห็นทีข้าต้องย่องไปดูแล้วล่ะ ข้าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเลยนะ แต่ข้าอยากจะรู้ไงว่าพวกมันกำลังทำอะไรกันอยู่ เมื่อกี้เห็นเสียงระเบิดอยู่ตรงแถวนี้นี่นะ ไปไหนกันแล้วอ่ะ พวกนั้นไปไหนกันแล้ว เสียงระเบิดเมื่อกี้นี้ นี่มัน เสือเหรอ นี่ไง ตายซะ เสียงเสืออยู่ข้างล่างนี่นะ เฮ้ย เสืออัลฟา แก ตายซะ ในที่สุดข้าก็ได้เนื้อแกมาแล้วสินะ เดี๋ยวก่อนนะ ยิงให้ตายเพื่อความชัวร์ นี่ไง เอาสิ ขอเนื้อแล้วกันนะ ไหนลองดูซิว่าของเราจะได้อะไรบ้าง ได้แร่ธาตุนี่นะ ได้ไข่ด้วย ของดีอย่างเยอะเลยล่ะ ถ้าข้าไม่พกปืนมา ข้าก็คงแย่เลยสิ เสียง ไอ้หมา นี่แกแกต้องการอะไรกันแน่ตายซะ นี่มัน ของนี่นะ ขอหน่อยเถอะมันหนักไปหรือเปล่าเนี่ย ข้าคงจะยกไม่ไหวหรอกนี่แก แกอยู่ที่ไหนกันแน่ เสียงแบบนี้ นี่แก ตายซะ รู้ไหม แกเข้ามาใกล้ข้าเองนะ นั่นก็อีกตัวนึงเหรอ ตายนู่นก็อีกตัวนึง เทเลเบิร์ดเหรอ ตาย เอาไงล่ะนี่แก นี่ไงแกตายซะ ตายยัง ตายแล้วงั้นเหรอ ข้าคงจะไม่กินไก่ทอดหรอกนะ วิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลย ตาย นี่มัน แก เดี๋ยวก่อนนะ ข้าเจอของดีแล้ว นี่แก เข้ามาเลย เข้ามาสินี่ไง ตายซะ ข้าขอดูหน่อยนะ ตั๊กแตนตัวนี้เหรอข้ายังไม่รู้เลเวลเลยแต่ได้ของดีมาไม่น้อยเลยล่ะ แกก็มีเลเวล ประมาณสักสองร้อยสิบเองสินะสัตว์ระดับเลเวลเป็นร้อยขึ้นอยู่ที่นี่เองเหรอ นี่มันข้าได้ยินเสียง เอาสิ เข้ามาเลยนี่ไง เอาสิ ถลายเข้ามาสิ คงต้องใช้ดาบแล้วล่ะถ้าเกิดว่าข้าจะฆ่าตัวนี้แล้วก็นะ คงจะไม่ใช่เรื่องดีเลยล่ะ เข้ามาสิ ไหน นี่ไงเอาสิ Defense Unit นี่นะ นี่แกเอาสิ ตายแล้วเหรอ ตายแล้วสินะ นี่แกเอาสิเข้ามาเลย นี่ไง อย่าวอนหาเรื่องข้านะเป็นไปได้ยังไงกันไอตัวพวกนั้นข้าอยากจะดูในตัวหน่อยว่าข้าได้อะไร ได้เครื่องมือวิทยุสื่อสารมาไม่น้อยเลยนี่นะ ของดีมาไม่น้อยเลยนี่ข้าคงจะได้อาวุธที่ดีกว่านี้แล้วล่ะนี่มัน มาติคอนี่นะ ข้าก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะว่าสัตว์เทพนิยายจะมีจริง แต่มันก็มีจริงให้ข้าได้เห็นแล้วล่ะ เสียง เสียงแบบนี้ ข้าคงต้องหลบก่อนเดี๋ยว อะไรกันเนี่ย เอาสิ แกตายซะ ตาย ข้าว่าแล้วไงดาบเล่มนี้ก็ไม่ธรรมดานี่นะ ดาบเล่มนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆด้วยสามารถฆ่าแมติคอได้เหรอเนี่ย นี่มันเป็นดาบอะไรกันแน่ นี่แกตายซะ ไปให้พ้นนะไปให้พ้นนี่แก แกเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย นี่พวกแกเป็นบ้าอะไรกัน ใช่สิ ข้ารู้แล้ว มาติคอก็มีอยู่ในปราสาทนี่นะ ทำไมกันล่ะ ถ้าเกิดว่าข้าไม่วิ่งมันก็ไม่พ้นสินะเลิกตามข้ามาสักทีได้ไหม พวกแก ลงน้ำอย่างเดียวล่ะ เอาสิ อีแรงบ้า นี่แกปิรันย่าเหรอไอ้ มีอีกไหม นี่ไงตายซะเอาสิไอ้พวกลูกน้องมาติคอมันหายไปหรือยังอะ หายไปแล้วสินะ นี่ไง ข้าคิดว่าปลาพวกนี้คงจะอร่อยดีนะแต่ข้าก็ต้องเดินทางกลับแล้วล่ะเพราะยังไงข้าก็ได้ของดี มาไม่น้อยเลยล่ะเดี๋ยวก่อนนะ ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่มันหมานี่นะ นี่แกไอเสือบ้า เอาสิ ตายซะ เสือมันวิ่งหนีเหรอ เอาสิ อยู่ไหนแล้วแก มาเลยตาย วิ่งหนีข้าทำไมล่ะ ข้าเจอไอ้พวกนี้อีกแล้วเหรอ นี่มัน นี่มันนกของเผ่าส้มนี่นะ ไอ้เต่าบ้า ข้าอุตส่าห์ช่วยแกนะแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ข้าอุตส่าห์ช่วยแกแล้วเนี่ย เดี๋ยว แกไอ้เผ่าส้ม เอาสิ เอาสิมาใครจะเร็วกว่ากันเข้ามาเลย ข้าอุตส่าห์ช่วยแกนะเต่า เอาสิ บ้าเอ้ยข้าอุตส่าห์ช่วยแกนะไอ้เต่าบ้า ตายซะ อะไรกันเนี่ยไอ้เต่านี่แกวิ่งไวเกินไปแล้ว นี่แกใช่เต่าจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เต่าบ้าอะไรโหดขนาดนี้ บ้าเอ้ย บ้าจริง นี่ไง นี่ไงตาย ตายซะ อย่าอยู่เลยแก นี่มันกองทัพของเผ่าส้ม ไอ้เต่าตัวนี้ยังตามมาไม่เลิกอีกนะ ขอสักทีได้ไหม ไอ้พวกเผ่าส้ม แก แกเล่นงานข้าตั้งแต่วันแรกเลยสินะ เป็นไงบ้างเหรอ เจ้าเจออะไรบ้างหรือเปล่า แน่นอนล่ะ ข้าได้ไปเจอสัตว์มากมายเลยล่ะ ข้าได้เห็นเทค ข้าได้เห็นเผ่า ไอ้เผ่าที่ว่าเนี่ย มันเป็นเผ่าอะไรงั้นเหรอ เผ่าที่ว่านั้น มันก็คือเผ่าสีส้ม ว่าแล้วไง เผ่าสีส้ม มันต้องการที่จะมายึดแดนนี้สินะ มันยังฆ่านายท่านลิลลี่ของข้าด้วยล่ะ ข้าจะยอมไม่ได้แล้ว มันจะมากไปแล้วนะ แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะ เราก็ต้องคงดูต่อไปเรื่อยๆ ดูวี่แววว่ามันกำลังทำอะไร ถ้าถึงเวลาตอนนั้นแล้วก็ เราคงต้องบวกกับมันอย่างจริงจังแล้วล่ะ ถ้าถึงเวลางั้นเหรอ ว่าแต่เจ้าเอาของมาได้หรือยังล่ะ ของงั้นเหรอ ก็เอามาได้แล้วนะ นี่ไงล่ะ ของ ของมีประมาณนี้เองเหรอ ถือว่าเจ้าก็พอทำได้ในระดับหนึ่งแหละ แต่ยังทำได้ไม่มากเท่าไหร่ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ ใช่แล้วล่ะ เจ้าเก็บมันไว้ก่อนเถอะ แต่ถ้าวันไหนที่ข้าต้องการ ข้าก็จะบอกเจ้าเองล่ะ ได้เลย ไม่มีปัญหา ว่าแต่ข้างหน้านี่ วิวก็ดีจังเลยนะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ตราบใดที่โลกยังเห็นธรรมชาติแบบนี้อยู่ ข้าก็อยากจะให้มันอยู่แบบนี้คงต่อไปเรื่อยๆล่ะ แบบนี้นี่เอง